สวัสดีครับวันนี้จะพาไปลง Office 365 นะครับ ซึ่ง เราจะทำการ ลงนะครับของแท้นะครับ ของแท้ผ่าน เว็บนะครับ ก่อนอื่นก็ เข้าไปที่ Google ก่อนนะครับ แล้วก็ search คำว่า Office นะครับ365 นี่ก็ได้ครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับ Office 365 นะครับ Deployment Tool ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ Office 365 Deployment Tool นะครับ พิมพ์ตรงนี้ลงไปใน Google นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับเลือกนะครับ เว็บไซต์นะครับนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลด Office Deployment Tool นะครับ from Office นะครับ จะมีโลโก้ของ Office อยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ระบบนะครับก็จะพาเรามาที่หน้าเว็บ Microsoft นะครับ ก็จะเจอนะครับ ตัวนี้นะครับให้เรา select language นะครับ ก็ มีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ ไม่รู้ว่าภาษาไทยหาตรงไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นของแท้เลยนะครับ Microsoft Office 365 นะครับ ต่อไปนะครับให้เรานะครับทำการนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลด เราก็จะได้ไฟล์นะครับ ที่มีประมาณ 3.5 เมกนะครับผม ไฟล์ 3.5 เมกนะครับมานะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการนะครับ ติดตั้งนะครับผมติดตั้ง โอเคนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เก็บไว้ที่ ได้ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งผมก็ได้ดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรดาวน์โหลดอีกนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับเปิดไฟล์นะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมา หรือไปดูที่เก็บก่อนก็ได้นะครับ ผมก็ คลิกที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ พอดีผม เก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ ปิดก่อน นี่พับลงก่อนนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ไปดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการติดตั้งนะครับ กดดับเบิลคลิกนะครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้นะครับ continue ต่อไปนะครับให้เรานะครับทำการ เลือกนะครับที่เก็บนะครับ Office 365 ของเรานะครับ เราจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ก็ผมจะเก็บไว้ที่ Drive C นะครับ ผมคลิกที่ This PC นะครับ แล้วก็ คลิกที่ Windows นะครับ ตัวนี้ จากนั้นนะครับผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เพื่อเก็บ ไฟล์ Office นะครับ 365 นะครับ ก็ make new folder นะครับ ผมก็ พิมพ์ไปว่า 365 นะครับ กดโอเคนะครับ ก็ทำการ run นะครับ run เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แตกไฟล์เรียบร้อยแล้วก็โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้คำสั่งเหล่านี้นะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ ไปดูโฟลเดอร์ที่แตกไฟล์นะครับ เก็บไว้เมื่อกี้นะครับ ไปที่ Drive C แล้วก็ไปที่ 365 นะครับ นี่ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ มี ปุ่ม Setup ตรงนี้นะครับ เรากดติดตั้ง Setup ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้คำสั่ง นะครับ คำสั่งในการ ติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ติดตั้ง Office นะครับผม Office 365 นะครับผม ซึ่ง Windows ของผมเป็นแบบ 64 บิตนะครับผม 64 บิต วิธีเช็คนะครับว่าของเราเป็นกี่บิตนะครับ ก็คลิกขวานะครับที่ This PC นะครับ คลิกขวาที่ This PC นะครับ แล้วก็ไปที่ Property นะครับ ใช่หรือเปล่า <laughs> น่าจะใช่นะครับ <laughs> โอเคของผมเป็น 64 บิตนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ About นะครับ เนี่ยครับ System Type 64 บิตนะครับผม ส่วนใหญ่ก็เป็น 64 บิตกันนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ 64 บิตนะครับ นะครับ เราจะมาติดตั้งนะครับกันนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ก็ ในปุ่ม Search ตัวนี้นะครับ พิมพ์คำว่า cmd นะครับผม cmd นะครับ จะเจอ command prompt นะครับ จะเจอ command prompt ให้เปิดขึ้นมานะครับ พิมพ์ตรงนี้นะครับว่า cmd นะครับ ก็ รันขึ้นมาเลยนะครับ โอเคนะครับ รันขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใช้คำสั่งนะครับ ในการติดตั้งแล้วนะครับ ก็ดูตามนี้เลยนะครับ ดูตามนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมแบ่งหน้าจอเป็น 2 หน้านะครับนี่ครับ คำสั่งแรกนะครับ ให้เรานะครับ ก๊อปวางเลยนะครับ แล้วก็ enter นะครับ จากนั้นนะครับ ตามด้วยคำสั่งนี้นะครับ วางนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อนะครับ cd นะครับ enter cd slash 365 นะครับ จากนั้น เปิด drive ขึ้นมา dir โอเคนะครับ ตัวนี้ผมต้องแก้ไขนะครับ ให้เป็น แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ความหมายของตรงนี้ก็คือนะครับ เราสั่งให้ระบบนะครับ วิ่งไปที่โฟลเดอร์ 365 ใน drive C นะครับผม แล้วก็นะครับ แสดงนะครับข้อมูลใน Drive 365 ขึ้นมานะครับ ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับ มันก็จะบอกมาว่านะครับ มีไฟล์ Office 2019 นะครับ มีไฟล์ Office 2021 แล้วก็มีไฟล์ 365 64 บิต มีไฟล์ 365 86 นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าคุณต้องการจะติดตั้งนะครับ คุณก็ใช้คำสั่ง setup นะครับ setup slash config นะครับผม configure นะครับผม ก็พิมพ์เข้าไปนะครับ setup นะครับ เคาะ1ครั้ง แล้วก็ slash configure นะครับ ตามด้วย อ้าว คุณจะติดตั้งอันไหนอ่ะ ไฟล์ไหนอ่ะนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ไปที่ไดซีนะครับ เนี่ยครับผม เขาบอกว่าคุณจะติดตั้งไฟล์ไหนอ่ะเนี่ยครับไฟล์ไหน อ๋อผมจะติดตั้งไฟล์นี้ครับผม365 64 บิต โอเค งั้นคุณก็ ก๊อปตรงนี้เลยนะครับผม ผมชอบก๊อปนะครับขี้เกียจพิมพ์คลิกขวา อุ๊ย ก๊อปยังไงแป๊บหนึ่ง คุมปุ๊บกด Ctrl C แล้วก็วางตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นมาติดตั้งกันเลยกด Enter ปัง นี่เห็นไหมครับขึ้นมาแล้ว นะครับ เอ้าทำไม install 32 บิตอ่ะOffice 365 this install for 64 bit version Microsoft 365 Buffalo อ๋อ โอเค install จากนั้นนะครับก็ ทำการติดตั้งนะครับผม ทำการติดตั้งนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ มาทบทวนนะครับทบทวนคำสั่งติดตั้งนะครับก็คือ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเรานะครับเปิด CMD ขึ้นมานะครับผม เมื่อเราเปิด CMD ขึ้นมานะครับ CMD เมื่อเราเปิด CMD ขึ้นมานะครับให้เราพิมพ์คำว่า cd นะครับ slash นะครับ จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์คำว่า cd นะครับ ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์นะครับของผมโฟลเดอร์365นะครับ นะครับจากนั้นนะครับให้เรา แสดงข้อมูลในโฟลเดอร์นะครับก็พิมพ์ dir นะครับ นี่นะครับ ข้อมูลในไดรฟ์ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับทำการนะครับ ติดตั้งนะครับ ผมก็พิมพ์ไป setup นะครับ con 1ที slash configure นะครับตามด้วยนะครับ ไฟล์ที่ต้องการจะติดตั้งนะครับผมเลือก Office นะครับ Office 365 64 บิตนะครับ ซึ่ง ผมได้ติดตั้งไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ผมเลือกใหม่นะครับผมเอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นผมก็กด Ctrl C Copy แล้วก็มาวางตัวนี้นะครับ หรือใครไม่อยากกด Ctrl C Copy ก็พิมพ์เอาก็ได้นะครับ เมื่อนะครับพิมพ์ได้แบบนี้แล้วก็กด Enter นะครับ รอสักครู่นะครับเนี่ยครับ มันก็จะถามขึ้นมาให้เรา install นะครับ แต่ว่าพอดีผม install ไปแล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับผม ก็กด next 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 ไปนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ เท่านี้เราก็จะสามารถติดตั้งนะครับ Microsoft Office นะครับ 365 ของแท้ได้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวคำสั่งตัวนี้นะครับ ผมจะเอาไว้ที่ใต้ description นะครับ ยังไงก็ลองกดเข้ามาดูได้นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็เปิดคลิปวนดูซ้ำได้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ